ก็หวัดดีกับเพื่อนชาวลมทุกคนนะครับ อันนี้ผมเล็กเด็กเหนือนะครับ คนเดิม มากับ แนะนำมือใหม่เดิมๆนะครับ อันนี้ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการแนะนำนะครับสำหรับ การเลือกกล้องนะครับว่ากล้องมันมีส่วนประกอบตรงไหนบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ และแบบไหนเหมาะสมใช้งานแนวไหนนะครับ สำหรับตัวที่ผม จะมาแนะนำ ของยี่ห้ออะไรวะ จำไม่ได้รู้แต่ว่าของ อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เขาแถมมากับปืน แต่ก็ใช้ดีครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ บางคนที่ว่าทำไมเวลาซูมนะครับ เวลาซูมถึงมองไม่ค่อยชัดนะครับ กล้องมันจะผลิตมา เดี๋ยวดูชัดๆกัน เวลาเราซูมนะครับ ตัวซูมคือตัวนี้ นะครับ ซูมจะอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ซูมแบบ x 1 x 2 x 3 x ปกติจะเริ่มที่ 3 นะครับ อยู่ที่ว่ากล้องเราเป็น มันเริ่มต้นยังไง เช่น3คูณ12 ก็คือซูมได้ตั้งแต่ 3 เท่าถึง 12 เท่านะครับ จากสายตาปกติของคนมองเห็นนะครับ เวลาเราปรับซูมตัวนี้ถ้าปรับเยอะๆนะครับ อย่างเช่นปรับไปที่ 6 หรือ 7 นะครับ ภาพมันจะเบลอนะครับ แล้วก็ออปชันเสริมที่ตัวกล้องแถมมาก็คือตัวปรับหลาครับ บางรุ่นจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ บางรุ่นจะอยู่ด้านหน้า คือหมุนด้านหน้า คือจะเป็น 15 หลา 50 หลา 100 หลานะครับ ใช้หมุนปรับโฟกัสนะครับ ให้ภาพนั้นชัดเจนนะครับ เวลาเราสมมุติเราซูมแล้วภาพมันเบลอ เราก็หมุนตัวนี้นะครับ บางตัวก็อยู่ด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ บางรุ่นนะครับ จะมีหมุนตรงนี้ได้นะครับ สังเกตจะมีบวกลบนะครับ ตรงหน้าเลนส์นี้ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยปรับโฟกัสความชัดเจนของกล้องเพิ่มขึ้นได้นะครับ คือตัวนี้จะหมุนได้ ส่วนบนนี้บางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีนะครับ คือปรับไฟเส้นเล็ง หมุน เส้นเล็งจะมีไฟนะครับ ถ่ายมือเดียว ยากหน่อยนะครับ ขอโทษที เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนี่นะครับ นี่เส้นเล็งจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ โหมดนี้ใช้ทำอะไรนะครับ คือใช้สำหรับเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนเวลาเราส่องไฟ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นเล็งนะครับ ยิ่งเส้นเล็งบางๆ จะมองไม่ค่อยเห็น ตัวนี้เป็นออปชันเสริมสำหรับสายล่ากลางคืนนะครับ มีไว้ก็ดี จะทำให้มองเส้นเล็งชัดขึ้น แล้วปุ่มบนนี้คืออะไรนะครับ ปุ่มนี้คือส่วนมากคิดว่าจะรู้ละปรับ ใช้ปรับบนล่างนะครับ ปุ่มนี้ก็ซ้ายขวานะครับ สำหรับกล้องก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ บางคนที่ เน้นยิงไม่ไกลนะครับ 10-20 เมตร ก็ใช้กล้องธรรมดาก็ได้ แบบมีแต่ซูม ไม่มีพวกนี้มันจะถูกนะครับสำหรับคนที่เน้นยิงไกลหน่อย ต้องซูมให้เห็นชัดหน่อยก็ เลือกตัวที่ปรับหลาได้นะครับ ปรับหลาข้างจะง่ายหน่อยนะครับ ถ้าปรับหลาหน้าเราต้องเสียเวลายื่นมือไปข้างหน้า ปรับหลาข้างก็หมุนข้างได้เลยนะครับ เฉพาะบางรุ่นถึงจะมีนะครับ แล้วก็คำถามต่อไป มีคนถามว่า เวลาเราตั้งกล้องนะครับ ตั้งคือดึงกล้องลงมาสุดละแต่ว่ามันยังไม่เข้าถึงกลุ่มกระสุนนะครับคือกลุ่มมันยังตกต่ำกว่า ตัวกล้องนะครับแก้ยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้คือ กระป๋องโค้กอลูมิเนียมนะครับ เป็นกระป๋องอะไรก็ได้ที่มันเป็นอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ ตัดให้เป็น ชิ้นอย่างนี้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเทส นิดนึงให้ดู ใช้ครีมนะครับนี่ หนีบให้พอดีกับขากล้องเรานะครับช่องว่างในขากล้องเรานะครับ หนีบแล้วก็พับสักประมาณ3พับ4พับนะครับแล้วแต่ว่าขากล้องเราต่ำหรือสูงหรือว่าเราคิดพอดียังไงนะครับ หน้าตาก็จะออกมาอย่างนี้ นี่นะครับ คืออันนี้คือพับแล้วเรียบร้อย แล้วใส่ตรงไหนนะครับสมมุติถ้าเกิดว่ากลุ่มกระสุนมันต่ำกว่า กล้องที่จะลงไปถึงนะครับ ให้เราคลายอันนี้คือขาหน้านะครับ คลายน็อตขาหลังนี่ออกนะครับ คลายขาหน้าด้วยนิดหน่อยก็ดีจะได้หลวมหน่อย แล้วก็ ยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงระหว่างขากล้องกับ ตัวรางนะครับ ยัดเข้าไปเลยให้เราคลายก่อนนะครับกล้องมันจะได้ขยับขึ้นลงได้นิดนึง ยัดเข้าไปหนุนให้มันสูงขึ้นนะครับ หนุนให้ขาหลังมันสูงขึ้นแล้วก็ถ้าเราหนุนเข้าไปแล้วขาหลังข้างหลังมันจะเชิดขึ้นนะครับส่วนข้างหน้ามันจะโน้มลงนิดหน่อยนี่แหละครับวิธีแก้ถ้าเกิดว่ากลุ่มมันอยู่สูงกว่ากล้องเราก็หนุนขาหน้านี่นะครับ สมมุติว่า มันไปซ้ายเกิน กลุ่มมันไปซ้ายเราก็หนุนด้านขวานะครับ หนุนขาให้ มันขยับออกข้างนะครับไม่ใช่ว่าขยับลงนะขยับออกข้างนะครับ ถ้ากลุ่มมันไปซ้ายนะครับหนุนขาขวาเพื่อให้กล้องมันจะได้หันไปทางซ้ายถ้ากลุ่มมันไปขวาเราก็หนุนขาซ้ายเพื่อให้กล้องมันหันไปขวานะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆสำหรับ การแบบว่ากลุ่มกระสุนมันยังมาไม่ถึงเราดึงกล้องสุดแล้วแต่กลุ่มมันยังมาหาไม่เจอนะครับพอเรายัดเสร็จลอง ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ตั้งกล้องใหม่ถ้ายังไม่ได้ก็พับเพิ่มครับให้มันหนาขึ้นอีกนิดแค่นั้นครับง่ายๆสำหรับวันนี้ ก็แบ่งปันความรู้สำหรับมือใหม่แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ